อ่า
แต่ก็นะคะก็ชื่นชมหนูแซก
อ่าดีดีครับดีดีดีสุขภาพแข็งแรงนะอ้าว
นะ อืมค่ะ
อ่ะพี่บูพี่บู
อ๋อดีเจบลู
เหรอเหรอเอาเอาแชร์หน่อยสิแบ่งปันหน่อย
ดีเจบลูอยากจะร่วมแบ่งปันประสบการณ์ใช่ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เล็กสวัสดีค่ะ
ค่ะน้องบลู
เห็นไหมดูสิหน้าตาสดใสต้องไปทำบุญทำทานมาอะไรมามาสักหน่อยสิพี่
ได้คือจริงๆเป็นแฟนคลับมากคือเวลาขับรถกลับเนี่ยต้องพี่เล็กกับหน่องวิไล
ค่ะ แฟนคลับ
แฟนคลับไหม
สมส่วนตลอดแต่แบบว่าพอดีอินไงเรื่องที่พี่เล็กแบบว่าสอบเอ็นน่ะคือหน่องอาจทานแต่พี่บัวทาน
ว้าย อ่า อ๋อเออเออเขายก
ก็คือแบบว่าแบบ
อืม
เขายกครับ
ลุ้นอ่ะเออลุ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เออเออ
แต่ว่าที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยคือตัวเองเนี่ยค่อนข้างเป็นคนแบบเซียวอ่ะในโรงเรียนคือเซียวสมัย
อืม
กันเซียว
นี้ก็ยังเซียวอยู่เนาะ
เออ
ค่ะ
เออเออเออ
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือว่าอ่าลิฟกับออยสมัยนั้นใช่ไหมนึกออกปะ
อืมจำ
อ่า
อ่าแล้วเขา
จำได้
ฉันฉันทันอยู่
ก็จะใส่แบบเสื้อเอวลอยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าอยากอยากไปอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปนะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าใครอยากขึ้นเวทีบ้างนะคะก็เลยขึ้นเลยแล้วก็ ดิ้นเชือกขึ้นมาสั้นๆเหมือนลิฟกับออย
ว้า เปรี้ยวมาก
จะขึ้นไปเต้นบนเวทีปรากฏว่าตอนเช้าโดนอาจารย์ฝ่ายปกครองเรียกแล้วก็ตีหน้าแถวเลย
อืม อุ้ย
โอ้ย
อาจารย์ดุจัง
โอ้คือ
เออ
คือตีตีหน้าแถวเลยว่าแบบ เออทำทำผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
ค่ะ
ทีเนี้ยเขาก็จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเซ็นว่าแบบว่าลูกทำผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่านึกภาพออก
คือแบบประทับใจพ่อแม่มากเลยพ่อแม่ว่าลูกไม่ได้ผิดลูกแสดงความสามารถ
อืม อื
โอ
ไม่เก่ง้
ม
เลิศนะพ่อแม่ฉันก็เปรี้ยวนะ
ค่ะ
เออเออ
อยากจะมาพูดให้ฟังว่าแบบอยากให้เข้าใจแบบว่า
อืมอืม
คนที่เขากล้าแสดงออกหรือถ้าพ่อแม่เข้าใจลูกอ่ะลูกเขาก็จะไม่ต้องรู้สึกว่าทำอะไรแล้วปิดบังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื
อืม
มเออเออเออ
ค่ะ
แต่เปรี้ยวกว่านั้นก็คือหลังนั้นหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่เราโดนตีเพราะเราขึ้นไปเต้นกับลิปออยหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์เราสามารถอ่าสอบนะคะซึ่งตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าอะไรนะคะแต่ได้ถ้วยของประเทศเลยอะ
โอ
ที่หนึ่งของภาค
้
อืม
เลยเป็นไงล่ะเพิ่งตีฉันหยกหยกอีกอาทิตย์นี้ฉันขึ้นรับรางวัล
อืม นี่
เออ
เออนั่นก็คือความประทับใจว่าเออเออเราเป็นอย่างนี้นะแต่
สุดยอด เออเออ
ก็คือมีสองด้าน
ที่จะประทับ จะเล่าให้เออจะเล่าให้ฟังก็คือล่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะเพิ่งไปช่วยน้องคนหนึ่งเนี่ยไม่ให้ติดคุก
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
โดยที่ไม่ได้สนิทอะไรกันมากก็คือว่า อันนี้ที่จะเล่าคือไม่ได้ว่าจะอวดว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะให้พ่อแม่หลายคนเนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
เออ
ลูกคือเนื่องจากน้องคนนี้เนี่ยเขามามาอยู่กับแฟนซึ่งโตแล้วด้วยเรียนจบแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าแม่แม่ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะไปกดดันพ่อแม่ผู้ชาย
อืม
ว่าให้แบบเอาสินสอดมาสักทีมาขอสักทีแต่ฝ่ายชาย
อืม อ๋อ
อืม
ก็คือเพิ่งจบเพิ่งทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วแล้วเราเขาก็ยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ได้เนี่ยให้เลิกกัน
โอ
แล้วปรากฏว่าพอตอนเย็นปุ๊บนะคะน้องโทรมาบอกพี่บูช่วยหนูหน่อยหนูอยู่โรง
อ๋อ้
อืม
พักซึ่งเราก็ยังไม่ได้สนิทมากแต่เพียงแต่เออรู้ว่าน้องคนนี้เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าพี่จะว่าหนูอะไรไหมถ้าหนูทำผิดมากแต่พี่ช่วยหนูหน่อย
ค่ะ
ก็คือว่าน้องคนนี้ค่ะไปขโมยเงินมาหนึ่งแสนบาท
อืม โอ้
โอ้
หนึ่งแสนบาทจากเพื่อนที่ขับรถไปด้วยกันเพื่อจะเอาเงินเนี้ยนะคะของเจ้านายไปเข้าแบงค์ซึ่งไปด้วยกันอ่ะน้องเขาจะรู้ว่าเพื่อนคนเงินไปเข้าแบงค์
อืม ค่ะ
แต่เอาขโมยเงินมาหนึ่งแสนบาทเนี่ยเพื่อจะเอาเงินไปซื้อทองเป็นหลักฐานให้พ่อแม่เนี่ยดูว่าเออผู้ชายมีเงินซื้อทองแล้วนะ
อื
อืมอืม
อ่าประมาณนี้ค่ะเออประมาณนี้แล้วก็ทีนี้เนี่ยคือเรื่องของเรื่องตอนแรกเนี่ยทองเนี่ยพ่อแม่ก็ซื้อคือเหมือนเป็นสินสอดให้กันแล้วแล้วเหมือนน้องเขาติดขัดเขาก็เลยเอาไปขายแล้วเหมือนพ่อแม่จะขึ้นเทพอยากจะให้รู้ว่ายังมีสินสอดอยู่ไหมก็เลยร้อนใจว่าฉันจะทำยังไงดีก็เลยต้องแบบหาทางขโมยคนอื่นทั้งนั้นที่ตัวเองก็ไม่เคยขโมย
ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้ตำรวจก็บอกว่าโอเคถ้าไม่อยากให้น้องเข้าคุกไม่อยากจะมีเรื่องแล้วคนที่ขโมยก็คือเพื่อนด้วยกันที่นั่งรถไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อน
อืม
อืม
ก็ไม่อยากจะเอาเรื่องแต่ถ้าเอาเงินหนึ่งแสนมาคืนไม่ได้เนี่ยภายในคืนนั้นเนี่ยน้องคนนี้ก็ต้องอยู่ในคุกก่อน
ค่ะ โอ
อื้ม
อ่า
อืม
เราก็ตายแล้วฉันก็ไม่ได้สนิทอะไรมากเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโทรไปบอกว่าอ่าไว้ใจพี่ไหมพี่คุยกับพ่อแม่ให้ไหมก็เลยเป็นฝ่ายเคลียร์พ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้
อืม
อื
ยค่ะก็เลยบอกโอ
อืม
ม
เคหนูช่วยละกันก็คือวันนั้นก็อ่ะเคลียร์ให้ทั้งหมดแล้วก็พ่อแม่เขาก็คืนเงินให้ทั้งหมดแล้วเขาก็กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ พ่อแม่ก็เข้าใจกันมากขึ้นระหว่างพ่อแม่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็ได้อยู่ด้วยกันเรียบร้อยละ
อื ม ก็คือ
เออ
น้องบลูนี่เป็นตัวกลางประสานให้
ไม่โดยที่ไม่รู้จัก
ให้เกิดความเข้าใจ
เออ
อืม
คือมันก็
เออแล้วก็จ่าย
โอ้
เออ
เงินไปให้เขาแสนหนึ่งคืนนั้นแต่ว่าก็ได้คืนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ชื่นชม อืม
อ๋อเออจริงๆบางอย่างเนี่ยมันต้องต้องพยายามที่เหมือนพยายามลดความกดดันในช่วงของภาวะแบบนั้นกันนะเพราะคือ
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้ามันคลี่คลายลงแล้วมันผมว่ามันน่าจะดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ อืม
เออด้วยภาวะกดดันต่างๆอะไรเงี้ย
คือพ่อแม่ คือหนูก็เข้าใจนะว่าพ่อแม่เขาก็อยากให้ลูกแต่งงานมีหน้ามีตาแต่ว่าบางที
เออ
มันก็กดดันอ่ะเนาะแล้วน้องเขาก็ไม่ได้เป็นคนคนชั่วหรือคนเลวร้ายเพราะเราก็รู้จักเขาในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราไม่ช่วยเขาคืนนั้นเขาก็จะมีประวัติว่าขโมยของแล้วโดนติดคุก
อืม เออ
อืม
เออ
นี่แหละก็ถือว่าได้ช่วยในยามที่คนเขาลำบากจริงๆ
จริง
แล้วเราก็มีความอิ่มใจด้วยที่ได้ช่วยเหลือเขามันมันเป็นความสุขทางใจของเราจริงๆเลยเนาะ
เออ ดีจังเลยนะครับคือฟังน้ำ
ค่ะ
ถามว่าอิ่มใจหรือเปล่าลุ้นมากกว่าได้เงินคืนหรือเปล่า
เสียงแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจน่าจะดีใจ
อ๋อเอาเหรอสรุปว่าดีใจได้เงินคืน
นะ
พี่
ไม่ใช่
จะบอกว่าพี่เล่าเรื่องแรกอะผมนึกผมนึกถึงหน้าใครปะ
หน้าใครคะ
นึกถึงหน้าแม่พี่ลอยมาเป็นครู
อ๋อคุณแม่คุณแม่น้องบลู
นึกนึกภาพว่าแม่เป็นครู
อ๋อจริง
นึกถึงอะ
โอ้ย
จริงจริงๆ
ครู
เออ
ยุค
อะทำสารพัดมี
เออ
คือตั้งใจเรียนคนตั้งใจเรียนนะเอ็นติดตั้งสามรอบนะขอบอก
เอออย่าไปคุยคนนี้คนนี้ลูกกู
อืม เรียน เรียนเก่งด้วยเด็กกิจกรรมด้วยแต่ว่าถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วทั้งโรงเรียนแล้วก็ทั้งคุณพ่อคุณ
เออ
จะส่งเสริม
แม่จะสนับสนุนให้เด็กกล้าแสดงออกไง
เออ ใช่
แต่ว่าในในยุคนึงเนี่ยเขาอยากจะให้เ
ใช่ใช่
ก็ไป
ด็กผู้หญิงพับเพียบเรียบร้อยไง
ไปไปตั้งใจเรียนอย่างเดียวมันไม่ใช่เวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดอย่างนั้นมากกว่านะฮะเออ
เออ เออ แต่ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยเขาน่าจะเปิดกว้าง
อืมอืมแต่ก็เข้าใจโรงเรียนนะคะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่ไม่ได้ขนาดนี้แล้วเราอาจจะเป็นคน
อืม ค่ะ
เดียวคนเดียวในโรงเรียนที่กล้าขนาดนั้นแล้วก็เป็นโรงเรียนผู้หญิง
ค่ะ
เออแล้วแล้วแล้วครูชื่ออะไรนะครูอะ
ด้วยค่ะ
แล้วคุณครูว่าไงคะเมื่อไปรับรางวัลเรียน
ครูฟาดปะ
เอาเอาหลังจากนั้นอีกไหมคะคือหลังจากนั้นปุ๊บพอมา
ดี
เออ
เรียนเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราสามารถเอ็นติดตอนปมห้าเนี่ยหนึ่งครั้งก็คือ
อืม
อ๋อเออเขาจะมีสองสามเทียม
เอ็นติดที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลาครั้งนึงแล้วใช่ไหมคะ
คือสอบเทียบใช่ไหมคะ ค่ะ
อ่า
แล้วเรามาเอ็นติดใหม่ที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งแล้วปีนั้นเราดันประกวดได้เป็นดาวมหาลัย
โอ้แต่ละ
เราก็เลย
นั่น
ดาวนะอืม
เขียนจดหมายไป
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีฝ่ายเชียร์เราคือฝ่ายกิจ จกรรมและฝ่าย
อืม
อ่า
ปกครองก็จะไม่ชอบหน้าเราเราก็เขียนจดหมายไปว่านี่เห็นไหมผลที่เนี่ยอย่างนี้ให้เด็กรู้จักแสดงออกฝ่ายกิจกรรมที่เชียร์เราก็เอาจดหมายเราเนี่ยแปะหน้าห้องกิจกรรม
อืม โอ้
อ๋อเออ
ก็มีสองฝ่ายก็พอขำๆหลังจากนั้นรุ่นน้องก็มาแซวๆตลอดว่าพี่เป็นคนเดียวเลยที่เป็นประวัติอย่างนี้ในโรงเรียนเลย
อืม อื
เออเออเออ
ม เลิศมากเธอเปรี้ยวจริง
ดีเนอะ เออเออเออดีมันก็นี่ก็เป็นเรื่องประทับใจที่ที่ผมว่าจำได้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นช่วงแบบวัยเรียนบ้างช่วง
ค่ะ อืม เป็นเป็น ใช่ใช่เป็นสีสันอะชีวิตที่มีสีสันในช่วงนั้นเลย
บางทีเออนะสีสันนะ เออดีมาก
ใช
แล้วแล้วช่ว
ดีมาก
่ใช่
งนี้ล่ะคะช่วงนี้ได้ข่าวว่าน้องบลูนี่สวยและรวยมากนะคะ
อ่า สวยและรวยมากด้วยอ่ะ เออเออ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ทำมาหากินกันไ
ทำธุรกงธุรกิจกันไปนะ
นะ
ป
มีเงียบเงียบมีเงียบเงียบ <laughs> เออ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 อ๋อขอบคุณมากเลย
อุบไว้อุบไว้ ค่ะแหมยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเล่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่
เรื่องราวสนุกสนาน
ค่ะแต่ที่ฝากนิดนึงนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่อยากให้เข้าใจลูกๆเยอะๆอย่าบังคับที่เราเล่าให้ฟังไม่ได้ที่จะอะไรทั้งนั้นอย่าบังคับลูกเคยเจอมาเยอะแล้ว
อื
อืมเออจริงจริงจริงเออขอบคุณมากครับพี่บูนะ
ม ค่ะใช่ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จริงๆเออที่เมื่อกี้เล่าเรื่องนึกหนึ่งนะ
ค่ะ
พูดถึงว่าเรื่องของบางทีเลี้ยงลูกก็อย่า spoil ส่วนหนึ่งอะทีก็
อืม
ต้องจะไปบังคับกันมากครับกดดันในชีวิตเอาแต่พอเอาแต่พอแบบเด็กรู้รู้ว่าต้องพยายามอะไรเงี้ยมันน่าจะดีกว่าครับอ่า
ใช่ ค่ะ อืมอย่างเช่นการคาดหวังว่าลูกต้องติดแพทย์ต้องติดต้องได้เกรดสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โห อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
เบรกก่อน
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
เอส เอ็ม เอส เบอร์ใหม่ หมายเลข สี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า